ร่วมทำบุญบูชาดอกไม้ไหว้พระพุทธ
วัดถ้ำผาแด่นสกลนคร
ไชยารังจ้า
งามงามค่ะพี่น้องนะคะ
เชิญจ้าร่วมทำบุญจ้า
นะคะ
ดอกไม้ธูปบูชาสักการะศรัทธาจ้าทองแดงทอง 20 บาทจ้า
เป็นวัดที่สวยนะคะบรรยากาศดีนะคะ นะคะก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายคนนะคะ
เชิญจ้าร่วมทำบุญจ้า
นี่คือบริเวณวัดถ้ำผาแด่นค่ะ
ร่วมทำบุญบูชาดอกไม้ไหว้พระขอพรจ้า ขอโชคขอลาภได้เรียกได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาจ้า
สวยงามมากนะคะมุมนี้สวยนะคะ
เชิญจ้าร่วมทำบุญจ้า ร่วมทำบุญสวดคาถาขอพรมหาสวรรค์จ้าแผ่นละ 20บาทจ้า
เป็นบรรยากาศดีๆนะคะมุมสวย ท้องฟ้าสดใสนะคะ
เชิญจ้าร่วมทำบุญจ้า
มุมสวยนะคะ ตอนนี้ก็จะมี นักเสี่ยงโชคนะคะ มาโยน นะคะ มาโยนเสี่ยงโชคนะคะ เอาเหรียญโยนนะคะ อยู่ที่รอยพระบาทนะคะ ก็จะมีถูกหวยร่ำรวย หายป่วยโรคภัยความสุขตำแหน่งนะคะ ความโชคนั่นแหละโชคดีนะคะ ใครๆก็จะมา เสี่ยงโชคกันตรงนี้นะคะ ส่วนบริเวณผนังนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ใหญ่เทพอุดร เทพโลกอุดรนะคะ ก็หลวงปู่ทวดนะคะ ตามด้วยหลวงปู่ทวดนะคะ ตามด้วยหลวงปู่ทวดนะคะ นี่คือบริเวณใน วัดถ้ำผาแด่นนะคะ เพื่อนๆนะคะ นะคะนี่ของพระอาจารย์โตนะคะ ดูปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเป็นองค์ไหนองค์ไหนเนาะนะคะ นะคะ นี่คือเป็นรูปครูบาอาจารย์นะคะ ที่แกะสลักบน หน้าผาหินผานะคะ
No heart.
หลวงปู่มั่นนะคะ ที่เห็น
No heart.
ครูบาศรีวิชัยจะสังเกตได้ว่าจะมีผ้าคลุมนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ เพื่อนๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ งามนะคะ ส่วนตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตกธารน้ำตกงามๆแล้วก็จะบริเวณลานหินก็จะมีการแกะ สลัก งามพี่น้องเอ้ย นะคะ งามมากนะคะ เป็นสระฟลดาดนะคะ มีรูปพระพุทธรูปสลักปั้นอยู่ตรง แผ่นดินแผ่นหินนี้นะคะ ไม่ได้ยกมานะคะ เป็นการแกะสลักอยู่ในนี้เลยนะคะ นี่คือบริเวณทั้งหมดนะคะ ใครๆมาเที่ยวก็ เชิญเลยนะคะ ที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ สวยงามค่ะ ต้นปรงนะคะ ออกดอกออกช่องามงามอย่างงามเลยค่ะ หลังจากออกเป็นพุ่มเป็น ช่อจะแตกยอดแล้วก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ ฟังเสียงน้ำตกค่ะ ตรงนั้นคือหน้าผาแล้วก็น้ำตกค่ะ บรรยากาศดีดีนะคะ บรรยากาศสวยเลยค่ะ ก็พาเพื่อนมาเที่ยวชมนะคะ กับบรรยากาศของวัดถ้ำผาแด่นจุดนี้นะคะ ส่วนศาลาที่เห็นก็จะเป็นมุมหลังคาที่แปลกนะคะ หลังคาที่แปลกมากนะคะ ลู่ลมเลยค่ะ ลู่ไปกับลมนะคะ นี่คือมุมอีกมุมนึงนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพญานาคเนาะนะคะ เป็นมุมสวย ทางเห็นด้านโน้นนะคะ ก็คือจังหวัดสกลนครนะคะ นี่คือมุมสวยนะคะ บรรยากาศสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามนะคะ มาดูต้นปรงกำลังจะออกทอดยอดใหม่นะคะ ก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พอใบเริ่มแตกช่อก็จะเป็นช่อที่เต็มนะคะ ก็จะมีฤดูของเขาหน้าของเขานั่นแหละ หน้าออกใบออกดอกออกช่อนั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะ ต้นปรงก็จะมีหลายแบบนะคะ อันนี้เป็นแบบช่อแบบดอกยาวตูมเรียวนะคะ ดอกเขา ตูมเรียวเลยนะคะ เหมือนตรงนี้นะคะ ดอกตูมเรียวนะคะ ตูมเรียวนะคะ สวยค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็พาเพื่อนชมเด้อนะคะ นี่คือบรรยากาศของวัดถ้ำผาแด่นสกลนครนะคะ คอยก้อนคำนะคะ ตรงนี้ ปรงมีหลายชนิดนะคะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศนะคะ สวย พาเพื่อนมาชมกับบรรยากาศงามๆนะคะ สวยงามมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ กับวิวสวยๆเมืองสกลนครค่ะ